ไปติดตามการมอบลายผ้าพระราชทานที่จังหวัดสกลนครครับ อำเภอเมืองสกลนครนะครับจัดพิธีมอบลายผ้าพระราชทานผ้าลายสิริวชิราภรณ์พร้อมเปิดกิจกรรมชมชิมช็อปมหกรรมสินค้าโอท็อปครั้งที่หนึ่งส่งเสริมสินค้าภูมิปัญญาท้องถิ่นเพิ่มช่องทางการตลาดเพื่อสร้างรายได้ให้กับชาวบ้านครับ ที่หอประชุมอำเภอเมืองสกลนครจังหวัดสกลนครนางสาวจิราพรเบิกบานดีนายอำเภอเมืองสกลนครนะครับเป็นประธานในพิธีมอบลายผ้าพระราชทานผ้าลายสิริวชิราภรณ์ให้กับหัวหน้าส่วนราชการระดับอำเภอองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นช่างทอผ้าและช่างหัตถกรรมในพื้นที่อำเภอเมืองสกลนครเพื่อนำลายผ้าพระราชทานนี้ไปเป็นต้นแบบและพัฒนาต่อยอดเพิ่มมูลค่าให้กับผลิตภัณฑ์ผ้าพื้นถิ่นให้มีความร่วมสมัยทั้งยังเป็นการเผยแพร่พระอัจฉริยภาพของสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาในด้านการออกแบบเครื่องแต่งกายและการอนุรักษ์ศิลปะหัตถกรรมจากภูมิปัญญาพื้นถิ่นของไทยนำไปสู่การสร้างงานสร้างรายได้กระจายสู่ชุมชนอย่างทั่วถึง
จากนั้นค่ะในอำเภอเมืองสกลนครได้เปิดกิจกรรมเชิญชวนชมช็อปชิมมหกรรมสินค้าโอท็อปค่ะอำเภอเมืองสกลนครครั้งที่หนึ่งที่บริเวณหน้าที่ว่าการอำเภอเมืองสกลนครโดยมีทั้งหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนและผู้ประกอบการในพื้นที่อำเภอเมืองสกลนครค่ะได้นำสินค้าโอท็อปขึ้นชื่อทั้งของกินของใช้ของแต่ละชุมชนนะคะมาจัดจำหน่ายเพื่อเป็นการส่งเสริมสินค้าหนึ่งตำบลหนึ่งผลิตภัณฑ์โอท็อปตลอดจนเป็นการเพิ่มช่องทางการตลาดค่ะสร้างรายได้ให้กับชาวบ้านโดยแต่ละบูธนะคะจัดออกมาอย่างสวยงามค่ะได้ประดับพื้นที่ไปด้วยผ้าขาวม้าแล้วก็มีการฉีดพ่นละอองน้ำนะคะเพื่อคลายร้อนให้กับผู้ที่มาเลือกซื้อสินค้าอีกด้วยค่ะ